เปิดตำนานเป้าเก็งเต๊งบ่อนไก่เล่ม 1 เรื่องที่ 3 เปิดประตูอาณาจักรแห่งมังสวิรัติสยาม ณ โรงเจแห่งนี้อยู่ในชุมชน มีเป้าหมายชัดเจนของกิจกรรมธรรมทานมานานปี จึงเป็นเหตุให้หนังสือธรรมะหลายเล่ม ต่างทยอยกันออกจากประตูหน้าโรงเจ เพื่อสร้างอาณาจักรใจ ผ่านหนังสือเหล่านี้ให้สังคมได้เพียงน้อยนิด ดีกว่าไม่มีเลย สหายเอ๋ย บิดามังสวิรัติของสังคมไทย คือ ดร.โลกนาถภิกขุ พระภิกษุชาวอิตาลี ได้เดินทางมาถึงเมืองสยาม และได้ทิ้งผลงานธรรมเทศนาอมตะ ณ วัดเจดีย์หลวง นครเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2476 ขณะนั้น เจ้าแก้วนวรัตน์เป็นเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ พระอริยะเจ้ารูปนี้ถือมังสวิรัติตอนกลางคืนท่านนั่งเจริญสมาธิเข้าอยู่ในฌานสมาบัติตลอดทั้งคืน ท่านแสดงธรรม พูดภาษาอังกฤษมีคนแปลไทย สาระแห่งการเทศนี้ ท่านเสนอข้อคิดแด่ชาวพุทธในเมืองไทย ให้หันมาสนใจการบำเพ็ญเมตตากรุณาบารมี ให้ดำรงชีวิตด้วยอาหารปราศจากชีวิต และเลือดเนื้อของสัตว์ทั้งหลาย ท่านได้ยกตัวอย่างมาหลายข้อ เพื่อมาสนับสนุนความคิดที่เสนอมานี้ ในปีนี้กันนั้น ท่านได้ตั้งโครงการภิกษุสามเณรใจสิงห์เพื่อออกเดินทางไปยังประเทศอินเดียประมาณ 200 รูป ภายใต้กฎเกณฑ์ไม่ฉันเนื้อสัตว์ ไม่สูบบุหรี่ จากนั้นคณะนี้ได้เริ่มออกเดินทางในปีพ.ศ. 2476 ด้วยความไม่เที่ยงของสถานการณ์ของคนหมู่มากคณะนี้ เมื่อไปถึงพม่าเกิดมีพระเณรหลายรูปละเมิดกฎนี้ คือเริ่มฉันเนื้อสัตว์และสูบบุหรี่ จึงเป็นเหตุให้พระโลกนาถไม่ยินยอม จึงคัดชื่อออกจากคณะและออกคำสั่ง GB หรือ Go Back ให้เดินทางกลับเมืองสยามในทันที ต่อจากนั้นทางคณะภิกษุสามเณรได้เดินทางต่อไปตามเป้าหมายสุดท้ายคือประเทศอินเดีย ขอจงโชคดีกับสาระน่ารู้เรื่องอาณาจักรแห่งมังสวิรัติสยาม สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ส.ธโนฆาภรณ์ 21 กรกฎาคม 2560 เวลา 14:35 น.